Hello everybody สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะครูฝ้ายนะคะจะมาสอนนะคะใบงานภาษาอังกฤษเรื่อง country นะคะ country หรือแปลภาษาไทยว่าสอนเรื่องประเทศนะคะเรามาดูกันนะคะว่าใบงานนี้เขาให้ทำอะไรนะคะอ่ะดูเรามาดูกันเลยนะคะเรามาดูคำสั่งก่อนนะคะเขาบอก match the words and pictures. Match the words and picture จับคู่คำศัพท์นะคะกับรูปภาพรูปธงชาตินะคะเรามาดูนะคะอยากให้นักเรียนนะคะออกเสียงคำศัพท์ประเทศตามครูฝ้ายนะคะดูตัวอย่างข้อที่1นะคะ มาออกเสียงกันเลยค่ะ Thailand Thailand คือประเทศไทยค่ะ เรามาดูธงชาตินะคะธงชาติประเทศไทยคือธงหมายเลข 4 ค่ะ เราก็เอาตัวเลขนะคะ หมายเลข 4 มาเติมในดอกไม้ค่ะ ต่อไปข้อที่2 Pronounce after me Canada Canada คือประเทศแคนาดาค่ะ ธงชาติประเทศแคนาดาคือธงหมายเลข 5 นะคะจะมีคล้ายๆใบไม้นะคะสีแดงนะคะธงชาติจะมี red and white จะเป็นสีแดงและสีขาวนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เติมหมายเลข 5 ตรงรูปดอกไม้นะคะต่อไปคำศัพท์คำที่ 3 นะคะ Pronounce after me United States United States นะคะ ออกเสียงตามครูฝ้ายอีกรอบนะคะ United States นะคะ ก็คือประเทศอะไรคะ ประเทศอเมริกานะคะประเทศอเมริกานะคะก็คือธงหมายเลข 8 นะคะนี่ค่ะธงหมายเลข 8 จะประกอบด้วยสีอะไรบ้างคะ What color? Red, white and blue นะคะนักเรียนอาจจะเห็นไม่ชัดนะคะแต่ในกรอบสี่เหลี่ยมเนี้ยก็จะเป็นลักษณะของรูปดาวนะคะธงชาตินะคะของอเมริกานะคะมีดาวทั้งหมด 50 ดวงนะคะตรงรูปสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินเนี่ยค่ะ ดาวจะเป็นสีขาวจำนวน 50 ดวงนะคะ 50 stars นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ใส่หมายเลข 8 ค่ะอ่ะต่อไปนะคะคำศัพท์คำที่ 4 ออกเสียงค่ะ Switzerland Switzerland ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ก็คือธงหมายเลข 10 นะคะมีสีอะไรบ้างเอ่ย What color? Red and white คือสีแดงและสีขาวนั่นเองนะคะคือธงหมายเลข 10 นะคะเพราะฉะนั้นเราก็เติมหมายเลข 10 ลงไปในดอกไม้สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ต่อไปคำต่อไปนะคะออกเสียงค่ะ China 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 คือประเทศอะไรคะ ประเทศจีนค่ะ ประเทศจีนธงอยู่หมายเลขที่ 9 นะคะ ประเทศจีนนะคะ จะมีดาวดวงเล็กล้อมรอบสีเหลือง 4 ดวงนะคะ อาจจะเห็นภาพไม่ชัดเนาะ แล้วก็จะมีดาวดวงใหญ่อยู่ตรงนี้นะคะจำนวน 1 ดวงนะคะหรือครูฝ้ายจะถามว่า what color มีสีอะไรมั่ง red and yellow มีสีแดงและสีเหลืองค่ะ เพราะฉะนั้นก็เติมหมายเลข 9 ตรงดอกไม้ค่ะ ต่อไปค่ะคำศัพท์ต่อไปแล้วนะคะ Japan Japan Pronounce after me ค่ะ Japan แปลว่าประเทศญี่ปุ่นค่ะ ประเทศญี่ปุ่นธงอยู่ไหนนะธงอยู่นี่ค่ะ จะมีสีแดงวงกลมอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็จะเป็นธงสีขาว What color คือ white and red นะคะ ก็คือมีสีขาวและสีแดงนั่นเอง เพราะฉะนั้นตอบหมายเลข1ค่ะ ต่อไปนะคะคำศัพท์ต่อไปออกเสียงค่ะ Australia Pronounce after me ค่ะ Australia Australia คือประเทศออสเตรเลียนั่นเอง ธงอยู่นี่ค่ะ หมายเลข 7 ค่ะ What color มีสีอะไรบ้างคะ blue white and red นะคะ มีสีน้ำเงิน สี white คือสีขาวและสีแดงนะคะ เราก็เติมหมายเลข 7 ลงไปนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อต่อไปออกเสียงค่ะ Pronounce after me ค่ะ India India คือประเทศอินเดียนะคะ ประเทศอินเดียนะคะธงจะอยู่หมายเลข 2 ค่ะ เรามาดูนะคะธงอยู่หมายเลข 2 What color มีสีอะไรบ้างคะ Orange white green and blue มีสีสีนะคะ สีส้ม สีขาว และสีเขียว และสีน้ำเงินนะคะ เติมหมายเลข 2 ลงไปในดอกไม้เลยค่ะ เติมหมายเลข 2 ลงไปนะคะ ต่อไปค่ะ ออกเสียงคำต่อไปนะคะ South Korea South Korea คือประเทศเกาหลีใต้นะคะ เกาหลีใต้นะคะธงจะอยู่หมายเลข 3 ค่ะ ธงจะอยู่หมายเลข 3 นะคะ South Korea นะคะ เราก็ดูก่อนนะคะ What color South Korea flags มีสีอะไรบ้างคะ ธงมีสี white black red blue นะคะ มีสีสีนะคะ white คือสีขาว black คือสีอะไรคะดำ red คือสีแดง and blue blue คือสีน้ำเงินค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เติมหมายเลข 3 ค่ะ ต่อไปค่ะคำศัพท์คำสุดท้ายค่ะ ออกเสียงค่ะ England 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 คือประเทศอะไรคะ ประเทศอังกฤษค่ะ ประเทศอังกฤษเหลือข้อสุดท้ายธงสุดท้ายเลยคือธงรูปนี้ค่ะ หมายเลข 6 นะคะเรามาดูสีกันนะคะ What color ก็คือ อะไรคะ blue, red and white ก็คือสีน้ำเงิน สีแดงและสีขาวนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เติมหมายเลข 6 ไปนะคะนี่ค่ะ โอเคค่ะ นี่เป็นเรื่องของชื่อคำศัพท์ประเทศนะคะ แล้วก็ธงชาตินะคะของประเทศต่างๆนะคะ เรามาทบทวนคำศัพท์กันนะคะคำที่ 1 ค่ะ Thailand นักเรียน pronounce after me นะคะ ออกเสียงตามครูนะคะ Thailand มีธงสี red, white and blue นะคะเรามาทบทวนออกเสียงคำศัพท์นะคะ Thailand Thailand คำที่สองค่ะ pronounce after me Canada Canada คำที่สามค่ะ United States United States United States คำต่อไปค่ะ Switzerland Switzerland คำต่อไปค่ะ China China คำต่อไปค่ะ Japan Japan คำต่อไปค่ะ Australia Australia คำต่อไปค่ะ India India คำต่อไปนะคะ South Korea South Korea และคำสุดท้ายค่ะ England England โอเคค่ะ นี่เป็นเรื่องของประเทศนะคะ country นะคะ ต่อไปค่ะ มาดูหน้าต่อไปนะคะ เขาบอกว่า match the country and the nationality ให้จับคู่ชื่อประเทศ และชื่อสัญชาติของประเทศนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันโดยการโยงเส้นนะคะ เรามาดูข้อที่ 1 ก่อนนะคะ ออกเสียงตามครูฝ้ายนะคะ เขาบอก country country แปลว่าประเทศนะคะคำที่สอง nationality nationality แปลว่าสัญชาติค่ะ เราจะมาโยงเส้นพร้อมกันนะคะอ่ะคำศัพท์คำที่หนึ่งออกเสียงค่ะ Australia Australia สัญชาติออสเตรเลียก็คือ Australian Australian สังเกตนะคะ เขียนคล้ายกันแต่จะมีตัว N มานะคะสัญชาติออสเตรเลียก็คือออกเสียงว่า Australian Australian ต่อไปข้อ 2 เลยนะคะ ออกเสียงค่ะ ชื่อประเทศก่อนนะคะ Japan Japan แปลว่าประเทศญี่ปุ่นค่ะ ทีนี้เรามาดูสัญชาติญี่ปุ่นนะคะ เขียนคล้ายๆกันเลยค่ะ นี่ค่ะ โยงมานะคะ ออกเสียงค่ะ Japanese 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 ก็คือสัญชาติญี่ปุ่นนะคะ เขียนคล้ายกันแต่จะมีตัวอะไรคะ ESE มาอยู่ข้างหลังนะคะ Japanese ก็คือสัญชาติญี่ปุ่นค่ะคำต่อไปค่ะ ออกเสียงนะคะ China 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 คือประเทศอะไรคะ ประเทศจีน อ่ะไฟเขียนให้ดูก็ได้นะ เขียนให้ดูด้วยนะคะ ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย เขียนให้ดูเพิ่มเติมนะคะ นักเรียนจะได้ ดูด้วยอ่ะ China China คือประเทศจีนนะคะ สัญชาติ China เรามาดูนะคะสัญชาติ China อยู่นี่ค่ะ ออกเสียงค่ะ Chinese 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 แปลว่าสัญชาติจีนนะคะ เห็นไหมคะ เขียนคล้ายๆกันเลย แต่ตัดตัว A ทิ้งแล้วเป็น ESE จะออกเสียง Chinese Chinese คือสัญชาติจีนนะคะ ต่อไปค่ะคำต่อไปเลยนะคะ ออกเสียงค่ะ Thailand ชื่อประเทศนะคะ Thailand คือประเทศอะไรคะ ประเทศไทย ทีนี้สัญชาติไทยเราพูดสั้นๆว่าไทย ไทย ไม่มีคำว่าแลนด์นะคะ ไทยคือสัญชาติไทยนะคะ คนไทยสัญชาติไทย ก็คือออกเสียงค่ะ ไทย ไทย อ่ะ แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวครูฝ้ายเชื่อมต่อ พอดีหลุดค่ะ แป๊บนึงค่ะ หน้าจอหลุดแป๊บนึงนะคะ นักเรียนโยงเส้นตามครูฝ้ายไปเลยนะคะ นักเรียนรอแป๊บหนึ่งนะคะ มาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะ อีกรอบนะคะ ทบทวนนะคะ Thailand Thailand คือประเทศไทยนะคะ เราจะโยงไปหาสัญชาตินะคะ สัญชาติไทยก็คือออกเสียงสั้นๆค่ะ Thai Thai ต่อไปค่ะคำต่อไปนะคะ ออกเสียงค่ะ Switzerland Switzerland ก็คือประเทศอะไรคะ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เราเรียนธงชาติไปแล้วนะคะ ทีนี้สวิตเซอร์แลนด์นะคะ เราจะมาดูนะคะ การ ดูสัญชาติสวิตเซอร์แลนด์บ้างนะคะ ว่าสัญชาติสวิตเซอร์แลนด์นั้นพูดว่าอย่างไรนะคะ เรามาดูกันนะคะเรามาดูอยู่นี่ค่ะ โยงเส้นมาตรงข้างล่างเลยค่ะ ออกเสียงค่ะ Swiss Swiss ออกเสียง S ด้วยนะคะ Swiss คือสัญชาติสวิสนะคะ สัญชาติสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ต่อไปคำต่อไปค่ะ ออกเสียงค่ะ ชื่อประเทศก่อนนะคะ England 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 คือประเทศอะไรคะ อังกฤษ ประเทศอังกฤษเรามาจับคู่นะคะ ประเทศอังกฤษเรามาดูนะคะ นี่ค่ะ จับคู่เลย นี่ค่ะ คู่กับ English English เขียนต่างกันนะคะ English ออกเสียงนะคะ English คือสัญชาติอังกฤษค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อต่อไป United States United States แปลว่า ประเทศอเมริกานะคะ ทีนี้มาดูสัญชาติอเมริกาค่ะ เขียนต่างกันเลย American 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 คือสัญชาติอเมริกันนะคะ ข้อต่อไปเลยค่ะ South Korea South Korea คือประเทศเกาหลีใต้ ทีนี้เรามาจับคู่นะคะ ประเทศเขาเกาหลีใต้ก็จับคู่กับสัญชาติอยู่ข้างบนค่ะ นี่นี่ออกเสียงคล้ายๆกันเลย แต่จะมีตัว AN อยู่ข้างหลังนะคะ South Korean South Korean แปลว่า สัญชาติเกาหลีใต้นะคะอ่ะปล่อยเขียนข้างล่างให้นะคะอ่ะโยงเส้นแล้วนะคะ ต่อไปคำต่อไปนะคะ อันนี้ South Korean ไปแล้วนะคะ South Korean ต่อไป India India คือประเทศอะไรคะ ประเทศอินเดียนะคะ เราก็จะมาจับคู่สัญชาตินะคะ สัญชาติอยู่ข้างบนค่ะ จับคู่นี่ค่ะสัญชาติอยู่นี่ออกเสียงค่ะ มีตัว N เพิ่ม Indian สัญชาติ Indian นอหนูด้วยนะคะ Indian แปลว่าสัญชาติอินเดียค่ะ ต่อไปคำสุดท้ายนะคะ ออกเสียงชื่อประเทศก่อนนะคะ Canada Canada คือประเทศอะไรคะ ประเทศแคนาดาค่ะ ประเทศแคนาดานะคะ เรามาดูสัญชาตินะคะ สัญชาติแคนาดาอยู่ข้างบนค่ะ เราโยงไปหาข้างบนเลยนะคะ นี่ค่ะ อย่างนี้ นี่นักเรียนเห็นชัดไหม นี่นะคะเราโยงเส้นนะคะออกเสียงค่ะ Canadian Canadian เห็นไหมคะ มีตัวเขียนไม่เหมือนกันนะคะ ดูข้างหลังต่างกันเลย คือสัญชาติแคนาดานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดจับคู่กันอีกรอบนะคะ Thailand เดี๋ยวฝ้ายเปลี่ยนสีให้นะคะ Thailand จับคู่กับ Thai เห็นไหมคะ เริ่มนะคะ ออสเตรเลีย จับคู่กับ Australian เรียนชัดไหมงงใช่ไหมเดี๋ยวฝ้ายลบก่อนอ่ะ นักเรียนงงเส้นนะคะ อีกรอบนะคะฝ้ายจะทบทวนอีกรอบนะคะเรามาดูพร้อมกันอีกรอบนะคะ เป็นการทบทวนในเรื่องของประเทศและสัญชาตินะคะเรามาดูนะคะ เริ่มจากอันแรกเลยค่ะ สีแดงเลยนะคะเรามาดูนะคะ ออกเสียงค่ะ ประเทศอยู่ฝั่งซ้าย nationality สัญชาติอยู่ฝั่งขวาอีกรอบนะคะ ออสเตรเลีย ออสเตรเลีย ออสเตรเลียจับคู่กับ Australian Australian คำนี้ค่ะ ประเทศอะไรคะ ออสเตรเลียคือประเทศออสเตรเลียจับคู่กับสัญชาติออสเตรเลีย อันนี้เป็นการทบทวนนะคะ ต่อไปค่ะ Japan อันนี้ออกเสียง Japan Japan คือประเทศอะไรคะ ญี่ปุ่นนะคะ จับคู่กับ Japanese Japanese คือสัญชาติญี่ปุ่นค่ะ ต่อไปเลยค่ะ China China คือประเทศจีน จับคู่กับ Chinese Chinese คือสัญชาติจีนนะคะ ออกเสียงตามครูไปเลยนะคะ ต่อไปค่ะ Thailand Thailand คือประเทศไทย จับคู่กับ Thai Thai คือสัญชาติไทยค่ะ ต่อไปค่ะ Switzerland Switzerland ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ สวิตเซอร์แลนด์จับคู่กับคำล่างค่ะ Swiss พูดสั้นๆค่ะ Swiss ต่อไปค่ะ England England ประเทศอังกฤษนะคะ จับคู่กับ English English นะคะ สัญชาติอังกฤษ ต่อไปค่ะ United States United States จับคู่ประเทศอเมริกานะคะ เราจะมาดูสัญชาติอเมริกานะคะ สัญชาติอเมริกาก็คือ American American นะคะ ต่อไปค่ะ South Korea เกาหลีใต้นะคะ South Korea จับคู่กับ South Korean South Korean ต่อไปค่ะ ประเทศต่อไปค่ะ อินเดีย อินเดีย South Korea เดี๋ยวครูเขียนก่อน เกาหลีใต้ ต่อไปค่ะ อินเดีย คือประเทศอินเดียนะคะ ประเทศอินเดีย จับคู่กับ Indian Indian นะคะ ก็คือสัญชาติอินเดียนะคะ และสุดท้ายเลยแคนาดา แคนาดา ก็คือประเทศแคนาดา อันนี้เป็นการทบทวนรอบสองนะคะ จับคู่กับนี่ค่ะ Canadian Canadian ก็คือสัญชาติแคนาดานั่นเองค่ะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้สอนในเรื่องของประเทศสัญชาติแล้วก็ธงชาติไปแล้วนะคะ ให้นักเรียนไปทำใบงานให้เสร็จนะคะ แล้วก็ฝึกอ่านออกเสียงทบทวนไปด้วยนะคะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ See you again next time. Goodbye.